สวัสดีครับ พี่น้องครับผม นี่เราให้เบิ่งเห็ดเผาะหรือเห็ดถอบครับ ช่วงนี้อาจจะ ถูกหน่อยครับ อันนี้มันอาจจะแก่แล้วครับ ซื้อมาโล โลสี่ร้อย ช่วงนี้ ถ้าใหม่ๆก็ประมาณโลละแปดร้อย จะช่วงอ่อนๆนะครับ ช่วงนี้อาจจะแก่แล้ว แก่นะครับ นี่ออกกลางๆนะครับผม ถ้าบ้านอีสานก็เรียกว่าเห็ดเผาะ ถ้าแถวเหนือก็เห็ดถอบ นี่ซื้อมาครึ่งโลครับ ครึ่งโล ครึ่งโลสองร้อย โลหนึ่งสี่ร้อย ปีละครั้งครับผม ถ้าเป็นฤดูกาลเห็ดแพงก็จะแพงหน่อย แปดเก้าร้อย นี่ก็สองร้อยครับผม อาหารแพง ซื้อมาบางเช้าเนี่ยครับผม สั่งเขาไว้ เอาไปกินต้มส้ม หรือว่าต้มใส่น้ำพริกครับ แซ่บ